บนโลกแห่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแบบไร้ขีดจำกัด การพัฒนาระบบโครงข่ายการคมนาคมขนส่งจึงไม่ได้หยุดเพียงแค่ภายในประเทศเท่านั้น แต่ยังต้องพัฒนาให้ก้าวไกล เชื่อมโยงไปสู่สากล การทางพิเศษแห่งประเทศไทย พัฒนาทางพิเศษไทย ก้าวไกลสู่อาเซียน การทางพิเศษแห่งประเทศไทย หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สังกัดกระทรวงคมนาคม ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นองค์กรที่มีภารกิจในการพัฒนาปรับปรุงทางพิเศษให้เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัย และให้บริการอย่างมีนวัตกรรมและคุณค่าเพิ่ม การบริหารจัดการสินทรัพย์อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพการดำเนินธุรกิจทางพิเศษและประโยชน์ต่อสังคม รวมทั้งพัฒนาระบบการบริหารจัดการและการลงทุนเพื่อเพิ่มมูลค่าองค์กร นับจากการก่อสร้างทางพิเศษสายแรก คือ ทางพิเศษเฉลิมมหานคร สายดินแดง ท่าเรือ ซึ่งเปิดให้บริการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จวบจนปัจจุบัน การทางพิเศษแห่งประเทศไทย ได้ก่อสร้างและเปิดให้บริการทางพิเศษในเขตกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลจำนวน เจ็ด สายทางและ สี่ ทางเชื่อมต่อ รวมระยะทางทั้งหมด สองร้อยเจ็ดจุดเก้า กิโลเมตร ได้แก่ ทางพิเศษเฉลิมมหานคร ทางพิเศษศรีรัตน์ ทางพิเศษฉลองรัฐ ทางพิเศษบุรพาวิถี ทางพิเศษอุดรรัตยา ทางพิเศษสายบางนาอาจนรงค์ และทางพิเศษกาญจนาภิเษก ส่วนทางเชื่อมต่อสี่สายทางได้แก่ ทางยกระดับด้านทิศใต้ สนามบินสุวรรณภูมิ เชื่อมทางพิเศษบุรพาวิถี ทางเชื่อมต่อทางพิเศษกาญจนาภิเษกกับทางพิเศษบุรพาวิถี ทางเชื่อมต่อเฉลิมราชดำริ แปดสิบสี่ พรรษา หรือทางเชื่อมต่อทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์กับถนนวงแหวนอุตสาหกรรม และทางเชื่อมต่อทางพิเศษศรีรัตน์ อโศกศรีนครินทร์กับถนนจตุรทิศช่วงคอ และขณะนี้ การทางพิเศษแห่งประเทศไทย อยู่ระหว่างการก่อสร้างทางพิเศษศรีรัตน์ วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นโครงการที่ให้บริษัททางด่วนกรุงเทพจำกัดมหาชน เป็นผู้รับสัมปทาน ลงทุนออกแบบก่อสร้าง บริหารจัดการ ให้บริการและบำรุงรักษา ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นอกจากนี้ การทางพิเศษแห่งประเทศไทย กำลังดำเนินโครงการปรับปรุงทางขึ้นลงทางพิเศษเฉลิมมหานคร กับถนนทางรถไฟสายเก่า บริเวณทางแยกต่างระดับอาจนรงค์ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นอกจากการก่อสร้างเพื่อพัฒนาโครงข่ายทางพิเศษรองรับระบบการคมนาคมขนส่งของประเทศ ภารกิจการบำรุงรักษาทางพิเศษก็เป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญที่มีส่วนในการขับเคลื่อนองค์กร ซึ่งทางพิเศษเป็นถนนที่ต้องมีมาตรฐานการให้บริการสูงสุดโดยเฉพาะด้านความสะดวกและปลอดภัย ดังนั้น การทางพิเศษแห่งประเทศไทยจึงให้ความสำคัญกับการบำรุงรักษาทางพิเศษมาอย่างต่อเนื่อง โดยภารกิจหลักในการบำรุงรักษาทางพิเศษประกอบด้วย การตรวจสอบทางพิเศษ และการบำรุงรักษาซ่อมแซมทางพิเศษ และอุปกรณ์ต่างๆทุกประเภทที่เป็นส่วนประกอบของทางพิเศษ จะต้องเป็นไปตามมาตรฐานสากล โดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้ปฏิบัติเป็นประจำตลอดเวลา สำหรับวิธีการบำรุงรักษาซ่อมแซมทางพิเศษ จะพิจารณาจากสภาพปัญหา จากนั้นจึงเลือกใช้วิธีการบำรุงรักษาที่เหมาะสมต่อไป อีกหนึ่งภารกิจในการดำเนินงานของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยคือ การอำนวยความสะดวกและปลอดภัยบนทางพิเศษ ซึ่งมีมาตรการที่สำคัญคือ จัดให้มีศูนย์ควบคุมระบบทางพิเศษ ซึ่งมีพนักงานสื่อสารทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการประสานงานกับพนักงานกู้ภัย ตลอดจนประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติงานบนทางพิเศษและถนนด้านล่าง เพื่อคอยให้บริการแก่ผู้ใช้ทางตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยมีอุปกรณ์เพื่ออำนวยความสะดวกในการสื่อสารคือ โทรทัศน์วงจรปิด ซี ซี ที วี ติดตั้งบนทางพิเศษเป็นระยะระยะตลอดแนวสายทาง เพื่อตรวจสอบสภาพจราจรและเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนทางพิเศษ ดำเนินการติดตั้งโทรศัพท์ฉุกเฉิน อี ที เอส บนทางพิเศษทุก ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน เมตร เพื่อให้ผู้ใช้ทางพิเศษสามารถติดต่อกับพนักงานสื่อสารที่ศูนย์ควบคุมระบบทางพิเศษ ในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน เพื่อให้พนักงานสื่อสารประสานงานกับเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือโดยเร็วที่สุด บริเวณก่อนทางแยกต่างๆ บนทางพิเศษจะติดตั้งป้ายข้อความ วี เอ็ม เอส เพื่อประชาสัมพันธ์ข้อความสำคัญสำคัญตลอดจนสภาพการจราจรให้ผู้ใช้ทางพิเศษได้รับทราบ พนักงานจัดการจราจรจะทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจทางด่วน และตั้งจุดตรวจสอบวินัยจราจร ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ ห้ามรถบรรทุกคนโดยไม่มีหลังคามั่นคงแข็งแรงคลุมขึ้นใช้ทางพิเศษ ห้ามรถบรรทุกสัตว์สิ่งของที่ไม่มีเครื่องป้องกัน หรือผูกมัดให้แน่นหนาขึ้นใช้ทางพิเศษ เพราะอาจเกิดความไม่ปลอดภัยขึ้นได้ นอกจากนั้นยังมีการตรวจสอบควบคุมรถบรรทุกวัตถุอันตราย ให้ดำเนินการอย่างถูกต้องตามข้อบังคับพนักงานจราจรในทางพิเศษเรื่องการห้ามรถยนต์บรรทุกวัตถุอันตรายเดินในทางพิเศษ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นในกรณีที่รถบรรทุกสารเคมีเกิดอุบัติเหตุ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้จัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจทางพิเศษซึ่งประกอบด้วยพนักงานจัดการจราจรจำนวน สามสิบ นายที่ปฏิบัติหน้าที่โดยใช้รถจักรยานยนต์เคลื่อนที่เร็วพร้อมอุปกรณ์ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นติดสัญญาณไฟวับวาบออกตรวจตราและให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุต่างๆบนทางพิเศษโดยเร็วที่สุด จัดรถกู้ภัยทางด่วนคอยตรวจตราดูแลสิ่งผิดปกติบนทางพิเศษเพื่อรักษาความปลอดภัยและมีรถยกประจำจุดตลอดเส้นทางและให้การช่วยเหลืออย่างรวดเร็วในกรณีที่ผู้ใช้ทางพิเศษประสบอุบัติเหตุหรือเครื่องยนต์ขัดข้องบนทางพิเศษ พนักงานกู้ภัยจะให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆยกเว้นกรณีที่ต้องเติมน้ำมันหรือค่าผงเคมีขจัดคราบน้ำมันที่อาจจะรั่วไหลจากการเกิดอุบัติเหตุ และเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุบนทางพิเศษ การทางพิเศษแห่งประเทศไทย ได้ดำเนินการติดตั้งเครื่องตรวจจับความเร็วบนทางพิเศษเพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่ขับรถด้วยความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ผู้ใช้ทางพิเศษทุกท่าน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายทางพิเศษการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้ดำเนินงานวิจัยและพัฒนาระบบขนส่งอัจฉริยะ Intelligent Transport System ไอ ที เอส โดยได้ก่อตั้งศูนย์ควบคุมจราจรอัจฉริยะ ไอ ที เอส Center ที่มีระบบตรวจสอบสภาพการจราจรบนทางพิเศษทุกสายทางแบบเรียลไทม์โดยผู้ที่สนใจสามารถติดตั้งและใช้งานระบบรายงานสภาพการจราจรบนทางพิเศษผ่านโทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน ระบบ iOS และระบบ Android ผ่านแอปพลิเคชันชื่อ EXAT ไอ ที เอส เพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารสภาพจราจร ตรวจสอบอุบัติเหตุ ตรวจสอบระยะเวลาการเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง และยังได้ต่อเชื่อมกับกรุงเทพมหานคร ศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจร บก ศูนย์สอง ศูนย์คมนาคม เพื่อตรวจสอบการจราจรในพื้นราบได้อย่างง่ายดาย พร้อมทั้งจัดเจ้าหน้าที่ให้บริการศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ทางพิเศษ EXAT Call Center โทร หนึ่งห้าสี่สาม ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนั้น การทางพิเศษแห่งประเทศไทยยังได้เตรียมความพร้อมให้กับบุคลากรที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการกู้ภัย โดยจัดให้มีการฝึกซ้อมกู้ภัยและให้ความช่วยเหลืออุบัติเหตุร้ายแรงจากวัตถุอันตรายบนทางพิเศษ และการฝึกซ้อมการป้องกันและระงับอัคคีภัยใต้ทางพิเศษเป็นประจำทุกปี เพื่อให้พนักงานสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว มีเอกภาพ และมีการบูรณาการกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ด้วยมาตรฐานการให้บริการ การบำรุงรักษา รวมถึงการให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย จึงทำให้ทางพิเศษได้ผ่านการรับรองประเมินคุณภาพ ไอ เอส โอ มาอย่างต่อเนื่อง อาทิ ใบรับรองมาตรฐานระบบ ไอ เอส โอ ห สี่พันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสี่ ด้านการให้บริการและบำรุงรักษาของทางพิเศษฉลองรัฐ และทางพิเศษสายบางนาอาจนรงค์ และใบรับการรับรองมาตรฐานระบบ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันแปด ระบบบริหารงานคุณภาพด้านบริการของทางพิเศษเฉลิมมหานครเป็นต้น สำหรับการให้บริการระบบจัดเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติ หรือ Easy Pass เป็นระบบจัดเก็บค่าผ่านทางที่อำนวยความสะดวกรวดเร็ว และช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัด บริเวณหน้าด่านได้เป็นอย่างดี ซึ่งการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ได้เปิดให้บริการชำระค่าผ่านทางพิเศษ ด้วยระบบเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติ อี ที ซี เอส โดยใช้บัตร Easy Pass ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบัน และมีการปรับปรุงพัฒนาระบบการให้บริการต่างๆ ให้มีความทันสมัย สะดวก รวดเร็ว มาอย่างต่อเนื่อง โดยปัจจุบันมีผู้สมัครใช้ระบบ Easy Pass แล้วกว่า เจ็ดแสนหกหมื่น ราย การส่งเสริมคุณภาพสังคมและสิ่งแวดล้อม การทางพิเศษแห่งประเทศไทย ได้ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง จึงได้จัดกิจกรรมด้านความรับผิดชอบต่อสังคมมาอย่างต่อเนื่อง อาทิ กิจกรรมจักรยานเพื่อเด็กไทยจากใจกทพ กิจกรรมแบ่งปันรอยยิ้มแด่น้องริมทางด่วน กิจกรรมทางด่วนเพื่อเยาวชน กิจกรรมทางด่วนลัดฟ้าข้ามกรุง และกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสต่างๆ มาอย่างต่อเนื่อง นอกจากทางพิเศษรวมระยะทาง สองร้อยเจ็ดจุดเก้า กิโลเมตร ที่เปิดให้บริการไปแล้ว ในอนาคตการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ยังมีแผนขยายโครงข่ายทางพิเศษให้กว้างไกล เพื่อรองรับการคมนาคมขนส่ง การอำนวยความสะดวกในการเดินทาง ส่งเสริมความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ โดยโครงการทางพิเศษในอนาคตที่กำลังอยู่ระหว่างการศึกษาความเหมาะสมของโครงการได้แก่ โครงการทางพิเศษสายบูรพาวิถี พัทยา โครงการทางพิเศษสายอุดรรัตยา พระนครศรีอยุธยา โครงการทางพิเศษสายกระทู้ ป่าตอง จังหวัดภูเก็ต โครงการทางพิเศษสายพระรามสาม ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก และที่สำคัญ การทางพิเศษแห่งประเทศไทย ยังมีแนวคิดที่จะขยายโครงข่ายทางพิเศษเพื่อเชื่อมโยงประเทศไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน จึงได้จัดโครงการ ศึกษาความเป็นไปได้ สำรวจและออกแบบเบื้องต้นทางพิเศษ เพื่อพัฒนาระบบโลจิสติกส์ระหว่างประเทศ เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ และความเหมาะสมของรูปแบบธุรกิจ ให้บริการด้วยระบบทางพิเศษออกสู่เส้นทางเชื่อมต่อระหว่างประเทศ เพื่ออำนวยความสะดวกด้านโลจิสติกส์แก่สมาชิกประชาคมอาเซียน จากวันแรกของการก่อตั้งการทางพิเศษแห่งประเทศไทยจวบจนวันนี้ ก้าวเข้าสู่ปีที่ สี่สิบสอง การทางพิเศษแห่งประเทศไทยพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่นพัฒนาโครงข่ายทางพิเศษให้สะดวกรวดเร็วปลอดภัยและรองรับระบบการคมนาคมขนส่งสินค้าและบริการอันจะเป็นส่วนสำคัญต่อการส่งเสริมความเจริญเติบโตของประเทศอย่างมั่นคง การทางพิเศษแห่งประเทศไทยยังคงมุ่งมั่นพัฒนาโครงข่ายทางพิเศษเพื่อให้บริการประชาชนอำนวยความสะดวกปลอดภัยรองรับความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะพัฒนาทางพิเศษก้าวไกลสู่อาเซียน
การทางพิเศษ คู่ใจ ผู้ใช้ทาง